น้องเห็นเหรียญ10ไหมเหรียญ10
เห็นค่ะ
แต่พี่คิดว่าพี่จับมันได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ มันไม่ได้เลย
หายไปไหน
ไม่
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยทำไมภาพมันถึงปรากฏตรงนั้นทำไมเราเห็นตรงนั้น
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มาจากไหนวะ
เฮ้ย
อันไง
เออ
ข้างใน
อ่าใช่
อ๋อ
เออแล้ว ใช่อ่ะเฉลย ข้างล่างเมื่อกี้เรียนเรื่องกระจกนูนไปยังไอ้กระจกเว้า เรียนเรื่องกระจกเว้าไปแล้ว ก็คือนี่ก็คือเว้า
อ๋อ
ใช่เป็นเว้าเหมือนกัน
นี่ก็เว้านี่ก็เว้า
ไปไป ใช่มือหาย
อ่า
กระจกเว้าเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพในมุมกว้างขึ้น
อืม
นะคะน้อง เอ้ยกระจกเว้า
จับมา
เออใช่ กระจกนูนน่ะ กระจกนูนก็จะเห็นภาพในมุมกว้างขึ้นอย่างเช่นในเซเว่นนะคะน้องจำไอ้แผ่นกลมๆอันใหญ่ๆที่มันเป็นกระจกติดอยู่หัวมุมได้ไหม
อ่าจับได้ละ ไม่รู้ ไม่ได้
เอออันนั้นน่ะเป็นกระจกนูนทำให้เห็นแบบรอบร้านเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าน้องไม่เห็นภาพเดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูอ่ะ เอามือออกหน่อยนี่คืออะไรกระจกธรรมดาหรือกระจกวิเศษเราจะมาดูกันนะ อันนี้คือเห็นทุกคนธรรมดาใช่ไหมคือเห็นแค่นี้ประมาณน้องคนนี้เนาะเดี๋ยวพี่ทำใหม่หนึ่งสอง คือทุกคนดูผอมลงแล้วก็เห็นภาพกว้างขึ้นใช่ไหมคะ
อ่า
คือเห็นเพื่อนฐานข้างๆด้วย
ใช่
อ่ะอันนี้กลับมาธรรมดา
อืม
อีกอันนึง อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึง
เออ
มันก็จะดูแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนึง เออ
อันนี้จะเป็นกระจกเว้านะคะ
พี่ดูเอง เอออันนี้เป็นกระจกเว้านะ
อันเนี้ยน่าสนใจ
กระจกเว้าอยู่ใน ใช้สำหรับทำอะไรบ้างนะคะในชีวิตประจำวัน
พี่เข้าไม่ได้
อ๋อ น้องเคยไอ้นี่ไหม
ทำฟันนะคะ
ทำฟันอ่ะ แล้วหมอเขาจะเอาไอ้
เข้าไม่ได้
กระจกอันเล็ก
ไอ้นี้เข้าไปในปาก
ใช่
ๆใช่
นั่นแหละอันนั้นอ่ะ
อย่างที่บอกก็คือกระจกเซเว่นกับกระจกรถยนต์อ่ะกระจกรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อกับแม่เนาะ เอออันนั้นก็จะเป็นกระจกนูน
มันจะมีวงกลมๆอยู่ตรงนี้ แล้วขนมปังกินมันเลย
นะ ใช่ใช่
ใช่
อ่า
ทีนี้ก็จะเรียนมาถึงจุดตรงนี้ อันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้ว
มิลา
มอง
เออภาพเนี้ยเขาเรียกว่าภาพลวงตาที่เราเห็นน่ะ
อันจะมี เรียกอย่างว่ามิลา
อืมมันเป็นภาพลวงตา เพราะว่ามันจับไม่ได้
ลวงเท่านั้น
เอาไว้เป็นกลหลอกเพื่อนได้ตอนที่เห็นครั้งแรกพี่ก็ตกใจ แต่มันก็ดูเหมือน
ผมจริงอ่ะ
มันเหมือนของจริงอะมันเหมือนเป็นแบบมีกระจกวางอยู่แล้วก็เป็นเหรียญวางอยู่บนกระจกอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ
เห็นปะ
นะ อ่ะเรื่องสุดท้ายที่จะเรียนกันก็คือเรื่องตัวกลางนะคะ
ไปเลย
ตัวกลางมี3ชนิดคือ1ตัว
ตัวกลางโปร่งใส
ก็คือ
เราจะมองด้านเนี้ยไปด้านนู้นอ่ะเห็นชัดเจนไหม
ลอง ส่องนะเพื่อนลอง
อ่ะลอง หยิบได้เลย
นะคะ
เลย
มันเห็นชัดเจนเห็นรายละเอียดของเพื่อนชัดเจนใช่ไหม
เห็นไหม
ชัดเจนไหมบอกพี่
ชัดไหม
ชัดเจน
อ่า
ชัดเจน
แล้วลองเปลี่ยนอีกแบบนึงคือแบบที่สอง
เหลืองคือจริง
อ่า คืนที่เขาเร็ว แบบที่สองคือ เป็นแบบโปร่
อุ้ย
งแสงนะคะลองมอง คือมันเห็นใช่ไหมเห็นแค่แสงลางๆเห็นเป็นสีแต่ว่า ยังไม่พอแบบอะไรมากๆไม่ชัดเจนเหมือนเมื่อกี้เนาะ
ยังไม่ชัดเจนจะเห็นใช่ไหม อันนี้เขาเรียก
น้องสังเกตได้ใช่ไหมคะ
การโปร่งแสงนะ
พออีกอันนึงอันสุดท้าย
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
กระดาษ
ไม่เห็นอะไรเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าแบบทึบแสง ก็คือจะมี3อันหลักๆนะคะก็คืออะไรนะอันแรกคืออะไรนะ
อะไรนะโปร่งใส
น่า
โปร่งใส
อ่า
อันที่สอง
โปร่งแสงอ่า
ไม่สองเหลือง
แล้วก็อันที่สาม
แสง
ทึบแสงอันไหนคือไม่เห็นอะไรเลยนะ
อ่า
แสง
ถูกต้อง เยี่ยมเยี่ยม สุดยอดมีใครอยู่ป.6 กันหลายคนไหม เดี๋ยวสอบ เดี๋ยวก็จะสอบแล้วพี่ขอให้โชคดีนะจ๊ะ ให้พูดเหรอคะ
อ่า ฐานที่สองนะคะแสงการทำต่อ
ค่ะอันนี้ก็คือปริซึมนะคะไว้สำหรับดูเส้นสเปกตรัมค่ะวิธีใช้นะคะก็คือเอาไปส่องกับแดดค่ะ ก็หันไปทางแสงอาทิตย์นะคะแล้วก็มองเข้าไปค่ะ เราก็จะเห็นเป็นแถบสีข้างในนะคะมันก็จะมีทั้งหมด7สีด้วยกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเห็นยากหน่อยค่ะเพราะว่า แดดมันไม่ค่อยมีนะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะชื่อว่าสเปกโตรสโคปค่ะใช้วิธีเดียวกันนะคะคือ มองไปทางแสงค่ะ แล้วก็มองดูข้างในกล้องนะคะมันก็จะพบกับเป็นแสงสีรุ้งเหมือนกันค่ะ เจอไหมเลย ต้องมองไปข้างๆกล้องอะค่ะอันนี้จะต้องใช้ดวงตามอง ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น
ส่วนเลนนูน
เหมือนเป็น ทริคมายากลนะคะ อาจารย์ต้องระนาบค่ะ จะเห็นนะคะว่าจะมีเหรียญ10อยู่ข้างบน นะคะแต่ว่าจะเป็นเหรียญ10ที่จับต้องไม่ได้ ค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยมันเป็นเหรียญ10ค่ะแต่ว่ามันจับไม่ได้ อย่างนี้มันคือภาพลวงตานะคะเราใช้หลักของกระจกเว้าค่ะ
การจำก็คือสั้นเว้ายาวนูน
กระจกเว้า2อันมาประกบกันนะคะ
คือคนสายตาสั้น
ค่ะ ก็จะเป็นทริคมายากลเล็กๆน้อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อันนี้คือกระจกโค้งเว้าและกระจกโค้งนูนนะคะ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะพบกระจกโค้งเว้าในคลินิกหมอฟันค่ะสำหรับหมอที่เขาใช้เป็นกระจกตรวจในฟันนะคะ ก็จะใช้เป็นกระจกโค้งเว้าคืออันนี้ค่ะ ส่วนกระจกโค้งนูนนะคะ ก็สำหรับ มองเห็นภาพได้มุมกว้างขึ้นค่ะ อย่างพวก ตาม เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ที่เขาจะมองตรงหัวมุมว่า มองให้ทั่วร้านนะคะ ว่าตรงไหนมีใครเดินอะไรบ้างก็จะดูกับตรงนี้นะคะ แล้วก็ ที่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ก็จะเป็นกระจกสีกลมๆ เอ้ยกระจกกลมๆนูนค่ะ ไว้มองด้านหลังให้ชัดเจนขึ้นค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนภาพัฒน์สนสุขค่ะ มาจากโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ค่ะ วันนี้มาจัดค่ายที่อำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เป็นค่ายเพื่อน้องค่ะ
ครับก็นี่คือกลุ่มที่ทดลองนะครับ ก็ขอรายงานตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี